ฮือฮาพบดาวเคราะห์คล้ายโลกดวงใหม่ ขนาดเท่าโลกห่าง สามสิบเอ็ด ปีแสง พบดาวเคราะห์นอกระบบดวงใหม่ที่อาจอาศัยได้ ขนาดเท่าโลกโดยห่างออกไป สามสิบเอ็ด ปีแสง มีชื่อว่า วูฟ หนึ่งศูนย์หกเก้า บี โคจรรอบดาวแคระแดงที่มีชื่อว่า วูฟ หนึ่งศูนย์หกเก้า สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือ มันเป็นดาวเคราะห์หินที่มีมวลประมาณ หนึ่งจุดสามหก เท่า และมีขนาด หนึ่งจุดศูนย์แปด เท่าของโลก การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบนี้เผยแพร่ผ่านวารสาร Astronomy and Astrophysics โดยทีมนักดาราศาสตร์นานาชาติ ห้าสิบ คนทั่วโลก ในระบบดาวที่มีชื่อว่า วูฟ หนึ่งศูนย์หกเก้า ซึ่งเป็นดาวแคระแดงห่างออกไปจากโลกเพียง สามสิบเอ็ด ปีแสง สื่อต่างประเทศรายงานว่าทีมนักดาราศาสตร์พบดาวเคราะห์คล้ายโลกดวงใหม่ที่เอื้อต่อการมีชีวิตอยู่ในจักรวาลใกล้เคียง โดยห่างจากโลกของเราเพียง สามสิบเอ็ด ปีแสง หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านล้านไมล์ ซึ่งเป็นระยะทางที่ดูเหมือนใกล้สำหรับมาตรฐานการค้นพบดาวเคราะห์คล้ายโลกในจักรวาลอันไกลโพ้น และวันหนึ่งข้างหน้าสามารถนำไปสู่การค้นหาสัญญาณที่เป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิต การพบดาวเคราะห์คล้ายโลกดวงใหม่นี้ สร้างความตื่นเต้นให้แก่บรรดานักดาราศาสตร์อย่างมาก เพราะดาวเคราะห์คล้ายโลกดวงนี้ยังมีขนาดเท่าโลก ซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้ยาก และอยู่ในโซนของกลุ่มดาวที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ไดอาน่า คอสคาเค นักวิทยาศาสตร์ที่สถาบันมักพังค์เพื่อดาราศาสตร์หรือ เอ็ม พี ไอ เอ ในเยอรมนี เป็นหัวหน้ากลุ่มนักดาราศาสตร์ที่พบดาวเคราะห์หินคล้ายโลกดวงนี้ และตั้งชื่อให้ว่า วูฟ หนึ่งศูนย์หกเก้า บี ทีมนักดาราศาสตร์ได้พบดาวเคราะห์คล้ายโลกดวงนี้อยู่ใกล้กับดาวแคระแดง ดาวแคระแดง คือดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิพื้นผิวและความส่องสว่างน้อยกว่าดวงอาทิตย์ ที่ถูกตั้งชื่อ วูฟ หนึ่งศูนย์หกเก้า จึงทำให้นักดาราศาสตร์ตั้งชื่อดาวเคราะห์คล้ายโลกที่เพิ่งพบนี้ว่า วูฟ หนึ่งศูนย์หกเก้า บี ทีมงานได้ยืนยันถึงการมีอยู่ของดาวเคราะห์นอกระบบชื่อ วูฟ หนึ่งศูนย์หกเก้า บี โดยสิ่งที่พิเศษของมันคือการเป็นดาวเคราะห์หินที่มีมวลประมาณ หนึ่งจุดสามหก ของโลก มีขนาด หนึ่งจุดศูนย์แปด เท่าของโลก และยังโคจรอยู่ในแถบที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย แม้ว่านักดาราศาสตร์จะมีการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะมาแล้วกว่า ห้าพันสองร้อย ดวง แต่ในจำนวนเหล่านั้นมีน้อยกว่า สองร้อย ดวง ที่เป็นดาวเคราะห์หิน และยิ่งน้อยลงไปอีกที่จะพบดวงดาวขนาดเท่าโลก ซึ่งมีเพียงร้อยละ หนึ่งจุดห้า หรือราว เจ็ดสิบแปด ดวงเท่านั้น ดังนั้นการพบดวงดาวที่คล้ายโลกจึงเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเสมอ นอกจากนี้ วูฟ หนึ่งศูนย์หกเก้า บี ยังถือว่าอยู่ในตำแหน่งแถบที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย นั่นคือไม่ร้อนเกินไปและไม่หนาวเกินไป แม้ว่าจากข้อมูลที่รายงานออกมาว่ามันอยู่ในตำแหน่งใกล้ดาวฤกษ์มาก ซึ่งใกล้กว่าโลกกับดวงอาทิตย์ถึง สิบห้า เท่า และทำให้มีคาบวงโคจรสั้น คือ สิบห้าจุดหก วัน แต่ด้วยดาวฤกษ์ของมันเป็นดาวแคระแดงที่ดวงเล็กและร้อนน้อยกว่าดวงอาทิตย์ของเรา มันจึงได้รับแสงเพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปริมาณที่โลกได้รับจากแสงอาทิตย์ พวกเขายังระบุอีกว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่หมุนรอบตัวเอง คุณลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่งของมันคือ สิ่งที่เรียกว่าไทดัลล็อก ซึ่งทำให้ดาวเคราะห์ถูกล็อกด้านหนึ่งไว้ ให้หันหน้าเข้าดาวฤกษ์เสมอ ขณะที่อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านมืดเสมอ นั่นหมายความว่าด้านสว่างอาจร้อนเกินไป และด้านมืดก็อาจเย็นเกินไป เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นต่อดวงจันทร์ของเรา แม้ว่ามันจะไม่มีกลางวันกลางคืน แต่นักดาราศาสตร์ชี้ว่าตรงกลางระหว่างสองเขตนี้สามารถอาศัยอยู่ได้ นักดาราศาสตร์ประเมินว่าพื้นผิวของดวงดาวมีอุณหภูมิประมาณ ลบเก้าสิบห้า องศาเซลเซียส ถึง สิบสองจุดแปดห้า องศาเซลเซียส และคาดว่าด้านสว่างก็อาจจะอาศัยอยู่ได้เช่นกัน ตามแบบจำลองการสร้างดาวเคราะห์ พวกเขาชี้ว่าในช่วงกำเนิดดวงดาวอาจเกิดการชนกันรุนแรงหลายครั้ง และการชนกันนี้จะทำให้ดาวเคราะห์ร้อน ซึ่งแกนกลางด้านในอาจเป็นของเหลวเช่นเดียวกับโลก มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจสร้างสนามแม่เหล็กได้ และสนามแม่เหล็กนั้นสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตบนโลก ลองมองไปยังดาวอังคารเพื่อนบ้านของเรา มันเคยถูกระบุว่าครั้งหนึ่งอาจเคยมีชีวิตอยู่ และครั้งหนึ่งอาจมีมหาสมุทรอยู่ แต่เนื่องด้วยมันไม่มีสนามแม่เหล็ก สิ่งเหล่านั้นจึงถูกลมสุริยะและรังสีจากอวกาศพัดหายไป เหตุผลนี้ได้สร้างความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตบน วูฟ หนึ่งศูนย์หกเก้า บี ก็เป็นไปได้ แต่ข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีการตรวจจับ การค้นพบนี้เกิดจากเครื่องมือที่มีชื่อว่าคาร์บิน ซึ่งเป็นกล้องโทรทัศน์ขนาด สามจุดห้า เมตร ที่หอดูดาว คายาส อันโต ประเทศสเปน มันสามารถสังเกตวัตถุทางดาราศาสตร์ โดยใช้เครื่องแยกคลื่นแสงทำให้มันตรวจพบว่าดาวฤกษ์ วูฟ หนึ่งศูนย์หกเก้า บี มีการแกว่งเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากการโคจรของดาวเคราะห์ แต่น่าเสียดายที่เทคโนโลยีปัจจุบันยังไม่สามารถตรวจหาร่องรอยทางเคมีของสิ่งมีชีวิตได้ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของ Iris ด้วยนะคะ